สวัสดีครับ ตะลอนกับกายวันนี้เราก็อยู่กันที่ดอยม่อนแจ่มอีกแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินชมความสวยงามของดอยม่อนแจ่มนะครับ ก็คือเป็นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ ไฮซีซั่นของทางเหนือเนาะ อย่าใช้คำว่าเชียงใหม่เลย เพราะว่าทางเหนือตอนนี้ก็คือเริ่มมีอากาศดีนะครับ ดอกไม้เริ่มสวย เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาเดินชมความสวยงามของม่อนแจ่มกันนะครับ มาดูดอกไม้ มาดูนักท่องเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าจ้าว่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้วสวยแค่ไหน เหมือนที่ทุกครั้งพามาหรือเปล่า แล้วเมื่อขึ้นมาบนดอยม่อนแจ่มนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการมาถ่ายภาพกับธรรมชาตินะครับ ถ่ายภาพกับดอกไม้นะฮะ ก็จะมีหลายๆ จุดที่ชาวบ้านแถวนี้หรือชาวเขาที่เขาทำจุดที่ถ่ายดอกไม้อะนะครับ ก็คือถ่ายภาพกับดอกไม้ ทำเป็นสกายวอล์กอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราได้มาถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีค่าเข้าเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเขาเรียกชุมชนในท้องถิ่น ก็คือคนละ 20 บาท มันก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปถ่ายภาพตามจุดต่างๆ ที่เขาจัดไว้ได้ ก็คือเนี่ย อย่างเช่นด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสกายวอล์กนะครับ แล้วก็ประดับ เขาก็จะปลูกดอกไม้ ปลูกสตรอเบอรี่นะครับ ให้เราเข้าไปถ่ายภาพ แล้วก็มีพร็อพให้สำหรับแบบว่ามีกะโล่งอะนะครับ ถ้าภาษาเหนือเขาเรียกกะโล่ง <laughs> ก็คือตะกร้าเนี่ยครับ สำหรับเก็บดอกไม้เป็นพร็อพถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และด้านนี้ก็จะมีเช่นกันนะครับ นี่ก็คือจะแบบว่าถ่ายภาพกับบรรยากาศสวยๆ ของม่อนแจ่มนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเข้านะครับ 20 บาท ซึ่งถือว่าให้ไปเถอะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นเนาะ ก็สวยบรรยากาศดีแล้วก็สามารถแบบว่าขึ้นมาถ่ายภาพและ มาพักค้างคืนได้บน ม่อนแจ่มนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของบ้านเราดูคึกคักขึ้นนะครับ กับช่วงหน้าหนาวนะฮะแต่ถามว่าตอนนี้อากาศเย็นไหมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดหนาวมากนะครับ แต่ก็คืออากาศเย็นๆสบายๆขึ้นมาชมความสวยงามของ บนดอยม่อนแจ่มมาชมดอกไม้ มาชม ทิวเขามารับอากาศเย็นมาเขาเรียก มาสูดโอโซน <laughs> กันนะครับก็ตอนช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เริ่มใกล้วันหยุดยาวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาขึ้นมาเที่ยวกันนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะฮะเพราะว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติมาไม่ได้ อันนี้เราก็ได้ของกินแล้วนะครับ นี่ อันนี้คืออย่าเข้าใจผิดว่าเป็นข้าวโพดหรือเป็นมันนะครับ อันนี้ไม่ใช่มันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ข้าวโพดนะฮะเวลาเราขึ้นมา บนม่อนแจ่มมันจะมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่เขาขายกันก็คือบัวหิมะนะฮะนี่เขาจะเสียบเหมือนข้าวโพดเลยเห็นไหมครับ นี่ <laughs> นะฮะเราก็เดินกินกันกรุบๆไปนะฮะ รสชาติของมันก็จะเหมือนมันแก้วนะครับ แล้วก็ผสมกับ หวานๆนิดนึงอ่ะ นะจะมี texture แบบว่าก็อร่อยนะมาเดินกินเล่น โอเค แล้วเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณ ทางยาด้วยนะ ก็คืออาจจะช่วยอะไรได้บางอย่างแต่ ไม่รู้ไม่ได้ถามแม่ค้ามา <laughs> นะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของดอยม่อนแจ่มนะครับ ที่พาทุกคนมาดูมาเที่ยวนะครับ ก็คือช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงบรรยากาศของการท่องเที่ยวของทางเหนือเลยนะครับ ว่าอากาศดีๆนะครับ ก็คือจะมีหมอกมีดอกไม้สวยๆให้ถ่าย เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้ายังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับ สวัสดีครับ